สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเพจก็นำเลขเซียนไม่อยากดังนะคะโค้งสุดท้าย มาฝากเพื่อนๆทางช่องนะคะ เซียนบอกว่า เลขของเซียนนะคะก็คำนวณ หลายสูตรแล้วก็หลายวันแล้วนะคะมั่นใจมาแน่นอนนะคะถ้าเลขไม่สั่งล็อกนะคะ สำหรับงวดนี้เซียนพูดกับพี่แอดตามตรงเลยว่าไม่อยากให้นะคะเขาไม่อยากให้มานะคะสำหรับเลขคำนวณนะคะ เพราะว่าเขากลัวมันจะเป็นเลขสั่งล็อกนะคะที่ มีเรื่อง เรือสุโขทัยเนาะเรือหลวงสุโขทัยแล้วก็ องค์พาไม่สบายนะคะประชวน นายกไปลงพื้นที่ ภาคใต้อะไรประมาณนี้นะคะ เซียนไม่อยากดังก็เลยไม่อยากให้นะคะกลัวจะเป็นเลขสั่งล็อกเนาะ เพิ่มให้เสียเวลานะคะเราก็มาดูตัวเลขกันเลยนะคะสำหรับเซียนนะคะบอกว่าถ้าเราดูแล้วชอบก็ตามนะครับอันนี้เขาเป็นคำพูดของเขานะคะ ล่างนะคะให้มาสามชุดนะคะมีเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าอันนี้ ห้าพัน คูณ ห้าพัน นะคะย้ำนะคะ ล่างนะคะเซียนเขาซื้อนะคะนี่ตัวเขาซื้อนะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ อ่า ห้าพัน คูณ ห้าพัน นะคะล่างมีสามชุดนะคะ เพื่อนๆก็แคปนะคะแคปเอาไว้ดูก็ได้นะคะว่า อ่าเลขเซียนนะคะถ้าไม่ใช่เลขอ่าสั่งล็อกนะคะ เลขล็อกนะคะจะเข้าหรือเปล่าเหมือนที่เซียนมั่นใจหรือเปล่านะคะ เลขสามตัวนะคะเซียนเล่นนะคะเม็ดเดียวนะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะแต่เล่น สามหางนะคะแต่ แต่พี่แอดคิดว่าเซียนต้องเล่นหกหางแน่เลยเพราะส่วนมากเขาจะเล่นหกหางนะคะแต่เขาให้พี่แอดมาแค่ว่าเขาเล่นสามหางนะคะก็มี อ่าหกเจ็ดสอง สองหกเจ็ด เจ็ดสองหกนะคะอันนี้ตัวละ ห้าพัน คูณ ห้าพัน นะคะแล้วก็ ตัวกันนะคะเก้าเจ็ดสอง สอง สองเก้าเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะคือเขาจะตัวกันเขาจะเล่นแต่เขาเล่นตัวละ พันคูณพันห้านะคะย้ำนะคะพันคูณพันห้านะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะสำหรับเลขเซียนนะคะ ไม่อยากดังโค้งสุดท้ายนะคะ อาเซียนบอกว่าถ้าเราไม่ชอบนะคะเพราะงวดนี้เซียนกลัวมากเลยกลัวจะเป็นเลขล็อกนะคะ กลัวกลัวเขาจะล็อกเอาเลขที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้เซียนฝากบอกนะคะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อให้มี ตามกำลังที่มีนะคะเซียนบอกอย่าทุ่มเยอะนะคะเพราะว่าเลขอาจจะมีล็อกนะคะ เซียนบอกว่าขอให้เพื่อนๆนะคะที่ตามช่องเอพารวยมีความสุขคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังนะคะ แล้วก็ให้มีโชคได้เงินเทวดานะคะกลับไปหาคนที่เรารักนะคะอันนี้เซียนฝากนะคะ พี่แอดก็เช่นกันนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะเดินทางปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเนาะ อ่า แล้วก็ได้โชคกับเซียนนะคะเซียนไม่อยากดังก็ขอให้อย่าเป็นเลขล็อกเลยเนาะให้เข้าสามตัวตรงๆเนาะเราจะได้มีเงินนะคะพาครอบครัวเรานะคะไปเที่ยวนะคะนานๆจะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ แคปเอาไว้เลยนะคะแคปเอาไว้นะคะสำหรับเลขเซียนไม่อยากดังดังนะคะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะคะย้ำนะคะว่าทางช่องนะคะเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเราชอบเราก็จัดนะคะถ้าเราไม่ชอบก็ผ่านนะคะย้ำนะคะว่าเอามานำเสนอเป็นแนวทางแพทย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีปังๆฝากกดติดตาม